สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TRC นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอยู่กับ เน็ตฟรี AIS นะครับอย่างแรกเลยผมก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับตัวแรกที่ผมจะบอกทุกคนในวันนี้นะครับก็สามารถกดตามผมได้เลยนะครับก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่า จะทำอะไรนะครับผมก็มาดูกันนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็เน็ต AIS ตัวแรกในวันนี้ที่ผมจะบอกทุกคนนะครับก็ มาดูกันเลยครับว่า มีตัวไหนบ้างครับ โอเคครับ ตัวแรกนะครับก็ สามารถกดตามเราได้เลยนะครับก็ ไม่มีอะไรมากหรอกนะชิวๆครับ ก็โอ้ย ผมก็จะบอกทุกคนนะครับว่าอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะบางตัวก็อาจใช้ AIS Point นะครับผมนะบอกก่อนนะครับผมนะก็ดอกจัน50ดอกจันนะครับ135เซมออกตัวนี้เป็นใน384 KB ใช้งานได้อยู่ที่1วันนะครับ สามารถลองกดสมัครดูได้นะครับ แล้วในตัวต่อไปนะครับก็ที่ผมจะบอก ทุกคนนะครับก็จะเป็นนะครับผม ก็ทุกคนก็กดตามผมได้เลยนะครับผม ก็ จะเป็นนะครับ ดอกจัน777ดอกจัน74 74แล้วออกตัวนี้เป็นเน็ต1กิกใช้งานได้1วันนะครับลองกดสมัครดูได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ในตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจัน50ดอกจัน3350สี่เหลี่ยมดอกวันนี้เป็นใน384 KB ใช้งานได้ที่1ชั่วโมงนะครับ ทุกคนก็สามารถลองกดสมัครดูได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะ โอเคนะครับ โอเคนะครับเนาะทุกคน ในตัวต่อไปครับก็จะเป็นดอกจัน550ดอกจัน3352เตรียมจะออกนะครับ วันนี้เป็นในความเร็วที่384 KB ใช้งานได้อยู่ที่1ชั่วโมงนะครับอันนี้ ต่อไปครับก็จะเป็น วันนี้เป็นเน็ต1กิกใช้งานได้1วันครับ ต่อไปก็จะเป็นดอกจัน50ดอกจัน นี่ก็จะเป็นเน็ต384 KB ใช้งานได้1ชั่วโมงนะครับ ทุกคนก็สามารถลองกดสมัครดูได้นะครับ โอเคเนาะ ก็จะตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ ผมก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีด้วยนะครับผม โอเคครับบ๊ายบายครับผม เจอกันครับสวัสดีครับ